รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พี่น้องชาวกิจการพลเรือนทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทุกวันที่ 13 ของเดือน ในรายการสุข 13 ครับ ในห้วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาประเทศไทยของเราได้กลับมาเผชิญสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ มีการแพร่ระบาดออกไปเป็นวงกว้าง เนื่องจากตรงกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งประชาชนมีการเดินทางข้ามพื้นที่กันเป็นจำนวนมากนะครับ ส่งผลให้มีผู้ป่วยและเสียชีวิตมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา จนถึงขั้นระบบการนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษา เกิดความไม่คล่องตัวในระยะแรกครับ ผู้บัญชาการทหารบกมีความห่วงใยต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งมีนโยบายให้กองทัพบกจัดกำลังพล ยานพาหนะ ยุทโธปกรณ์ และที่สำคัญครับ บุคลากรทางการแพทย์ ให้การสนับสนุนการดำเนินการของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ของรัฐบาลอย่างเต็มขีดความสามารถ โดยในห้วงที่ผ่านมากองทัพบกเราได้ดำเนินการสนับสนุนภารกิจของรัฐบาลในหลากหลายรูปแบบครับ เช่น การเตรียมการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามกองทัพบก ซึ่งแบ่งการสนับสนุนออกเป็น 2 ระยะ ระยะแรกเป็นโรงพยาบาลสนามที่จัดตั้งขึ้นแบบเร่งด่วน เพื่อรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อที่มีอาการไม่รุนแรงจำนวน 20 แห่ง สามารถรองรับผู้ป่วยได้ 3,250 เตียง ปัจจุบันเกิดดำเนินการไปแล้วนะครับ 7 แห่ง ใช้งานไปแล้วกว่า 800 เตียงครับ ในระยะที่2เป็นการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่มีการจัดตั้งไว้สำหรับเตรียมการใช้งานในอนาคต หากสถานการณ์การแพร่ระบาดมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น โดยเตรียมการไว้จำนวน 18 แห่ง รองรับผู้ป่วยได้ 1,810 เตียง และนอกจากนั้นยังได้เตรียมพื้นที่ภายในค่ายทหารไว้เพิ่มเติม เพื่อรองรับปริมาณผู้ป่วยที่เกินขีดความสามารถของระบบรักษาพยาบาลปกติสำหรับการสนับสนุนนั้นยังรวมถึงการจัดตั้งศูนย์ควบคุมการเคลื่อนย้าย ซึ่งเป็นหน่วยในศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบก โดยได้จัดยานพาหนะของหน่วยร่วมกับเหล่าทัพอื่นนะครับสนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในเขตกรุงเทพและปริมณฑลและกำลังจะขยายการดำเนินการไปสู่ส่วนภูมิภาคในช่วงต่อไป นอกจากนั้นยังได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก ในพื้นที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อเป็นสื่อกลางในการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิด -19 และนำไปตอบคำถาม รวมทั้งประสานการช่วยเหลือผู้ป่วย หรือครอบครัวที่ต้องการความช่วยเหลือในทุกรูปแบบ และสำหรับความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่มีญาติเสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้ฌาปนสถานของกองทัพบกจำนวน 3 แห่ง ทำการฌาปนกิจให้กับผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนในช่วงนี้ นอกจากนั้นผู้บัญชาการทหารบก ยังได้สั่งการให้หน่วยจัดรถครัวสนาม ประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนอีกด้วย ในส่วนของการจัดกำลังพล สนับสนุนพื้นที่กักกันโรคแห่งรัฐ และการดำเนินการล้างสิ่งปนเปื้อน ขจัดการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ในพื้นที่สาธารณะ โดยเฉพาะโรงเรียน ก็ยังดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องครับ สำหรับการสร้างการตระหนักรู้แก่กำลังพล ครอบครัว ประชาชนนั้น สื่อของกองทัพบกทุกประเภท และชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของหน่วย ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ทำความเข้าใจให้กับประชาชน ในเรื่องการป้องกันตนเองจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 การปฏิบัติตนแบบ New Normal และการจัดกิจกรรมรณรงค์เผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับประชาชนสามารถพึ่งตนเองได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ครับ ในสถานการณ์ปัจจุบัน ผู้บัญชาการทหารบกได้ออกมาตรการควบคุมให้กับกำลังพลให้ระมัดระวังตนเองจากการแพร่ระบาด ไม่ว่าจะเป็นการงดให้กำลังพลเดินทางข้ามจังหวัดเป็นการชั่วคราว การกักตัว 14 วัน หากสัมผัสกลุ่มเสี่ยง การทำงานแบบ Work from Home และการจำกัดการเข้าออกพื้นที่พักในห้วงเวลาที่กำหนด การงดดื่มสุรา และยังมีมาตรการอื่นๆ อีกหลายด้าน ที่ให้หน่วยและกำลังพลยึดถือปฏิบัติ เพื่อให้กำลังพลมีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนต่อไป ผมจึงขอให้พวกเราหน่วยสายงานกิจการพลเรือน สนับสนุนการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อให้สถานการณ์การแพร่ระบาดกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด ขอให้ทุกท่านระนึกไว้เสมอว่ากองทัพบกจะต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส และสุดท้ายผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการปฏิบัติหน้าที่ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และขอให้ติดตามข่าวสารในทุกวันที่ 13 ของเดือน ในรายการสุข 13 ทาง YouTube Channel ช่อง WE ARE 5.0 และเว็บไซต์กรมกิจการพลเรือนทหารบก ตลอดจนในรายการกองทัพบกเพื่อเด็กและเยาวชน เวลา 16 นาฬิกาถึงเวลา 16:30 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงในเครือกองทัพบกด้วยครับ สวัสดีครับ